สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาพ้อเจ๊ตาพารวยอีกแล้ว หลังจากหวยลาวออกวันที่สิบสามค่ะ มีผู้ใดติดตาม ช.ชัยชาญบ่น้อ เข้าเต็มๆเนาะค่ะเนาะ วานนี้ ที่สิบสาม มื้อนี้เพิ่นก็ให้เจ๊ตามาอีกแล้วค่ะ ช.ชัยชาญ เจ๊ตาจะมาวาง ของวันที่สิบห้าเนาะค่ะ สิบห้ามกราคมหกแปดเนาะ แนวทางใหม่ของเพิ่น อเพชร ก็เจ๊ปากแดงเนาะค่ะ สามเซียนค่ะมื้อนี้เจ๊ตาจะมาวาง วางวันที่สิบห้าลาวพัฒนาออกเนาะ รัฐบาลลาว สวัสดีสปป.ลาวนำเด้อค่ะทุกคน เป็นจั่งใดแน่น้อ หนาวบ่น้อ สปป.ลาว ทางหนองบัวลำภูหนาวอยู่เด้อค่ะ หนาวหลายมื้อแล้ว เอาเฮาไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ จ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางของ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ มีผู้ใดติดตาม ช.ชัยชาญบ่น้อพี่น้อง ของวันที่สิบสามเมื่อวานนี้เนาะค่ะ วันที่สิบสามแนวทาง ของ ช.ชัยชาญลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง ออกเต็มเต็มแปดเจ็ด แปดเจ็ดล่างสองตัวเข้าเต็มเต็มโดยที่บ่ได้กลับเนาะค่ะ ตัววิ่งก็เข้าแปดแปดเจ็ด ถ้ามีผู้ใดผ่านมาหรือว่า ติดตามเพิ่นก็สิ อันโชคหมานอยู่เนาะคันมีผู้ชอบว่า คันมีผู้ใดชอบ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ ของเพิ่นก็สามสี่งวดแล้วค่ะบ่หลุด เข้าไป ยังยังเข้าอยู่ค่ะ เข้าตัว เข้าไอ้ สองตัวเข้าตัวเดียว ช.ชัยชาญก็ยัง บ่หลุดเนาะหลายหลายงวดแล้วค่ะ นี่ก็เป็นของมื้อคืนนี้จังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะ ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้เจตา คอมเมนต์ตาฮักตาฮักขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะทุกคน มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ ช.ชัยชาญลาวพัฒนาในวันที่สิบห้าเนาะ วันที่สิบห้า วิ่งรูดของเพิ่นก็จะมีศูนย์กับสองค่ะ ศูนย์สาม สองตัวหกหางเนาะเพิ่นให้มาสองตัวหกหาง ศูนย์สามศูนย์สองศูนย์หนึ่งค่ะ สองเจ็ด สองหก สองห้า เบิ้ลก็จะมี ศูนย์ศูนย์ กับ สองสอง ค่ะ สามตัวสามหางเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาสามหางเนาะ ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองหก ศูนย์สองห้า ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะก็ให้สามหางเด้อค่ะ สองเจ็ด สองห้า ศูนย์สอง เนาะ แคปหน้าจอค่ะ ถ้าผู้ใดชอบของชอชัยชาญเนาะ สามตัว ศูนย์สองเจ็ด ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่น เลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเลขบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะ ของชอชัยชาญนี่ก็ถือว่าเดินดีอยู่ค่ะ หลายงวดแล้ว ถือว่าเดินดีอยู่ สองตัวก็เข้าตัวหนึ่ง งวดมือวันที่สิบสามนี่ก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ เจ๊ปากแดงให้มาแล้วค่ะ ตัวใหม่ ของเพิ่นเข้ามาวาง มาวางสองงวดเนาะค่ะ งวดที่สามหลุดไป งวดวันที่สิบสามหลุดเนาะ เจ๊ปากแดง เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าเลขหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย ถ้าผู้ใดอันเข้าตามัก มักเจ๊ปากแดง เอามักแนวทางนี่ละก็ไปลองเบิ่งเด้อค่ะ ซีมเบิ่งถ้าโศกถ้าหมานเนาะ พิจารณาใหม่เนาะ ตามเบิ่ง ถ้าน่าสนใจชอบก็จัดเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ ของเพิ่นเข้าไป งวดแรกที่เพิ่นเอามาวางเข้าไปเต็มๆเลยค่ะ งวดที่สองก็เข้าไปสองตัวหนึ่งตัวเนาะ บัดนี้งวดที่สามเพิ่นของวันที่สิบสามหลุดแม่พี่น้องบ่ย่างบ่เดินแม่ เอาใหม่เนาะค่ะ พิจารณาใหม่ ถ้าไผมีใจก็ไปต่อเนาะ แนวทางของเจ๊ปากแดง มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นก็จะวิ่งรูดเก้ากับหนึ่งค่ะ วิ่งรูดเก้ากับหนึ่ง สองตัวหกหางเนาะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้ากับหนึ่งหนึ่งค่ะ สามตัวสามหางหนึ่ง สามตัวสามหางค่ะเพิ่นให้มา เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสาม เก้าเก้าหนึ่งค่ะ วันที่สิบห้าลาวพัฒนาเนาะ ติดตามกันสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ วันที่สิบห้ากราบขอบบุญขอบคุณเจปากแดงเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตากราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามา มาเบิ่งมาให้กำลังแรงใจเนาะ มากดติดตามในช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอาไปต่อค่ะ ต่อไปเป็นของอเพชรค่ะ อเพชรวันที่สิบสาม อเพชรนี่ก็ถือว่าเดินแน่อยู่เด้อค่ะ เดินดี อเพชร อันสิอ่านชื่อเพิ่นบ่ออกก็ติ โอ้ย ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง จักมันเป็นน้ำหนาวหรือเป็นน้ำลิ้นรั่วหรือเป็นน้ำเจ็บปากเจตาก็ได้ อเพชรลาวพัฒนาวันที่สิบสามเป็นเมื่อวานนี้ เป็นเมื่อคืนนี้สองทุ่มเนาะ สองทุ่มครึ่งที่ออกมาของเพิ่นเข้าไปโตเบิ้ลค่ะ สามสาม วิ่งรูดเนาะ สามตัวหนึ่ง สองตัวเข้าตัว วิ่งรูดเข้าสาม ตัวเบิ้ลสามสามค่ะ ของอเพชร จับตามองกันของอเพชร ถือว่าเดินอยู่เด้อค่ะ อเพชร สามสามเนาะ ตัวเบิ้ลเพิ่น ตัวใหม่เพิ่นไก่มาแล้วค่ะพี่น้อง ฝากพิจารณากันเนาะ ถ้าผู้ใดชอบผู้ใดมักแนวทางของเพิ่น แนวทางของอเพชร ชอบก็จัดแคปหน้าจอไว้ค่ะ สายวิ่งสายลูดสายเบิ้ลเนาะ เอาที่ชอบเนาะค่ะพี่น้อง หลายเซียนหลายคนเอาที่เฮาชอบเฮามักเลือกเอาเนาะ ชอบของผู้ใดก็จัดของผู้นั้นล่ะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา อเพชรลาวพัฒนา วิ่งลูดวันที่สิบห้าเพิ่นให้มาค่ะ ห้ากับหนึ่ง วิ่งลูด สาม สองตัวหกหาง สองตัวหกหางเนาะค่ะ ห้าเจ็ดห้าหก ห้าสี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งสี่ ตัวเบิ้ลก็จะมีห้าห้ากับ หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ สามตัวสี่หาง อเพชรให้มาห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ฝากกดติดตามในเด้อค่ะ ผู้ใดผ่านมาเห็นช่องน้อยๆของเจตา ขอกำลังแรงใจเนาะ แล้วก็เบิ่งแนวทางของอเพชรไปนำกัน ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ ฝากไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะ เลขทุกตัวก็มีเข่ามีหลุดเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวจอของอเพชรเพิ่นให้มาสามหางเด้อค่ะ หนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก กับห้าหกค่ะ สามตัว ตัวเน้นเพิ่นให้มาสองหาง ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งหกค่ะ ตัวเน้นของอเพชร ตัววิ่งรูดแล้วก็ตัวเบิ้ลเบิ้ลห้าห้าหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ชอบกะจัดแคปหน้าจอเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดชอบไผมักก็แคปหน้าจอไว้ เอาไว้โดนๆจักหน่อยอยู่ถ้าพี่น้องสนใจจะเขียนเอาหรือว่าจะแคปหน้าจอเนาะค่ะ เจตา กราบขอบพระคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตาม ขอให้พี่น้องมีความสุขกันดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวเนาะ เดินทางไปใดก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ